สวัสดีครับเป็นแฟนชุดขยันหวยฮานอยนะครับ วันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบหก เดือน เจ็ด ปี หกสาม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลเมื่อวานกันก่อนนะฮะ เมื่อวาน มีตามนี้นะหนึ่ง น้อยพิเศษธรรมดาแล้วก็ V นะฮะเหมือนเดิมนะครับ อ่าดูพิเศษก่อนนะหนึ่งศูนย์หกหนึ่งสามนะครับ หนึ่งศูนย์หกหนึ่งสามนะครับก็จะเข้าที่หกศูนย์นะครับ สงสัยจะเข้าตัวเดียวแล้วครับวันนี้ หนึ่งสามไม่มีนะฮะห้าศูนย์แปดห้าห้าไม่มีนะครับ เจ็ดแปดหกหนึ่งหกก็ไม่มีนะครับ สรุปแล้วเมื่อวานเข้าอยู่ตัวเดียวเนี่ยครับ เข้าหนึ่งน้อยนะฮะ อันนี้ก็ห้าศูนย์แปดอันนี้ก็ ห้าศูนย์สี่ แค่เกือบนะเดี๋ยวไปดูวันนี้กันนะฮะอ่าเดี๋ยวไปดูวันที่ยี่สิบหกกันนะ จะ จับได้ไหมวันนี้นะครับ ให้ชมมาเลยนะครับกลุ่มที่หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด ห้าเจ็ด แปดสองแปดเก้าแปดศูนย์ แปดสี่สองเก้าสองศูนย์ สองสี่ เก้าศูนย์ เก้าสี่แล้วก็ศูนย์สี่นะครับ กลุ่มที่สามครับหนึ่งแปดหนึ่งสอง หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ ห้าแปด ห้าสอง ห้าเก้าห้าศูนย์ ห้าสี่ เจ็ดแปด เจ็ดสอง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดสี่นะครับ นี่นะครับ เอาเด่นวันนี้วันนี้เด่นที่เลขหนึ่งนะครับ เด่นเลขหนึ่งนะครับ ตัวเลขหนึ่งนะมีหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนะครับ หนึ่งสองหนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ นะครับนี่นะมีทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับ เอามาดู V shape บ้างนะ V shape จะเข้าไหมจับง่ายๆครับวันนี้ไม่ต้องเยอะนะ หนึ่งห้าแปด หนึ่งห้าเจ็ด เด่นที่หนึ่งครับหนึ่ง ห้าสองนะครับ หนึ่งสองเจ็ด อันนี้ก็ ห้าเจ็ด แปด ห้าเจ็ดสอง แปดห้าเก้า แปดห้าเก้า อืมโอเคครับสูตร V shape ได้เท่านี้นะฮะ ได้เท่านี้นะเน้นที่เป็นหนึ่งนะครับติดที่หนึ่งนะหนึ่งก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ หนึ่งแปดสองทำไมลืมหนึ่งแปดสองได้หนึ่งแปดสองนะครับ หนึ่งแปดสองนะ หนึ่งหนึ่ง นี่นะครับประมาณนี้นะสำหรับแนวทางชุดขยันนะครับ ก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ อ่าส่วนวันนี้ลาไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดีพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ